สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับ กับช่องหนุ่มอุบลเกษตรพัดถิ่นครับพี่น้อง พามาเบิ่งมาชมสวนบักถั่วของเฮาครับพี่น้อง อายุได้ 15 มื้อครับพี่น้อง อายุ 15 16 มื้อครับพี่น้อง มาเบิ่งความสวยงาม ความคืบหน้า บรรยากาศหลังฝนตกครับพี่น้อง อายุ 15 มื้อครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ คืบหนึ่งครับพี่น้อง พามาหยังวะติ <laughs> พามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการปลูกบักถั่วของเฮาครับพี่น้อง ว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันงามๆ ให้มันใบเขียวๆ ครับพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกัน ดูแลแต่น้อยๆ ให้มันได้ครับพี่น้อง ป่าเก่าครับพี่น้อง ปลูกหลุมเก่าครับ รอบที่ 3 ครับพี่น้อง รอบที่ 3 ว่าสิไถใหม่ คร้านไถครับพี่น้อง มันเตียนดีอยู่ ได้สุขุดดึงออกกันนำเลยครับ เครือบักถั่วทั้งกองอีหลีครับพี่น้อง เครือเก่ามัน ผมก็ดึงลงฮองโลดเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆ มักง่ายครับพี่น้อง อันนี้ 15 มื้อครับ อันนั้นรุ่น ผมปลูกสองรุ่นครับ ข้างกัน ปลูกห่างกัน 7 มื้อครับพี่น้อง ห่างกัน 7 มื้อ กำลังซุ่มปลูกวันที่ 8 ครับ ซุ่มวันที่ 8 ที่ 9 จำบ่ผิด กำลังแทงขึ้นครับพี่น้อง ได้ 7 มื้อครับ อันนี้ปลูกวันที่ 1 ครับ ได้ 15 มื้อครับ 15 16 16 เนาะมื้อเนาะ 16 มื้อ แต่ว่ามันก็ทันคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ทันกันคือเก่า เป็นหยังวะติพี่น้อง ผมคือปลูกไล่กันห่างกัน 7 มื้อ เพราะว่าบักถั่วแปลงนี้มันไร่หนึ่งครับพี่น้อง ผมก็ปลูกครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ห่างกันอีกครึ่งหนึ่งก็ให้มันห่างกันอีก 7 มื้อครับพี่น้อง เฮาสิมีถั่วเก็บตลอดนะ ยามมันออกดอก มันสิออกดอกสลับกัน เพราะว่าถั่วพันธุ์นี้ คันมันเบิดดอกชุดแรกมันก็สิเบิดพร้อมกันครับพี่น้อง พิจิตร 3 นี่ การปลูก ตอนนี้เฮาสิบ่มีถั่วเก็บครับพี่น้อง ยามดอกมันชะงักครับพี่น้อง เพื่อมันสิออกดอกใหม่ มันก็เพื่อสิได้เก็บนะครับพี่น้อง ถั่วเฮาก็ลดเนาะ อันนี้ถั่วเฮาสิได้เก็บสม่ำเสมอครับพี่น้อง มันสิสลับกันไปครับพี่น้อง อันนี้หยุด อันนั้นหยุดออกดอก อันนั้นออกดอกครับ เพราะว่าดอกมันสิหยุดเป็นช่วงเป็นช่วงครับพี่น้อง ผมก็เลยเฮ็ดแนวนี้เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง มันสับบ่ทันครับ มันเมื่อยเนาะ สับเครือเก่าเนาะ เพื่อสิรื้อแล้วก็ค่อยๆ เฮ็ดไปครับพี่น้อง ก็อาศัยว่าสาเฮ็ดมาครับพี่น้อง มันทันกันคือเก่าครับพี่น้อง ห่างกัน 7 มื้อนี่ทันกันครับพี่น้อง ติดดอกทันกันคือเก่า บ่เป็นหยัง ถั่วเก็บพันธุ์เองครับพี่น้อง <laughs> ใส่บักหลายเม็ดครับพี่น้อง มาไล่ถอนออกเลย ไล่ถอนออก กลบโคนมันครับพี่น้อง กลบโคนมัน ถั่วเฮาก็สิแข็งแรงครับพี่น้อง ถอนออกครับ เฮาใส่หลายครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ซื้อพันธุ์บักถั่ว เฮาเก็บเอาพันธุ์เก่ามัน ผมสนุกใส่ครับ ใส่เป็นกำครับพี่น้อง <laughs> ย้านบ่ขึ้น เพราะฉะนั้นขึ้นมาป๊าดโธ่ หนาตึกเลยบัดนี้ เฮาก็สามารถเลือกได้ครับพี่น้อง ต้นใดบ่งามเนาะ เฮาก็ถอนออก ถอนออกครับพี่น้อง ถอนถิ่ม ต้นใดมันใบหงิกงอก็ถอนถิ่มครับพี่น้อง มันหลายต้น เฮาก็สามารถเลือกเอาต้นงามๆไว้ครับพี่น้อง หน้าแล้งนี่ผมจะเอาไว้สามครับพี่น้อง หลุมหนึ่งผมจะเอาไว้สามต้น ถั่วหน้าแล้งเนาะ หน้าฝนนี่จะเอาไว้ หน้าฝนนี่เอาไว้สองครับพี่น้อง เพราะว่ามันเดิน เครือมันเดินดีครับพี่น้อง หน้าแล้งมันบ่ค่อยเดินครับพี่น้องเนาะ เอาไว้สามต้นครับ หนึ่ง สอง สาม นั่น เพลี้ยไฟก็มาครับพี่น้อง หน้าแล้งเฮ็ดยากหลาย เพลี้ยไฟลงครับพี่น้อง รักษาให้ดีครับพี่น้อง หมั่นฉีด มื้อเว้นมื้อหรือ 2-3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ฉีดป้องกันเชื้อรา เพลี้ยไฟ แม่นสิงามปานใดก็ต้องฉีดครับพี่น้อง ฉีดป้องกันไว้ ให้มันสมบูรณ์แต่น้อยครับ คันเราดูแลแต่น้อยได้นี่ คันมันใหญ่มามันก็แข็งแรงครับพี่น้อง คันดูแลน้อยบ่ได้มันแก่น ถั่วเฮาก็สิฝักบ่สวยบ่งามครับพี่น้องเนาะ วิธีเฮ็ดของหนุ่มอุบลก็ได้ ง่ายๆครับ เฮ็ดแบบมักง่าย <laughs> มือใหม่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ มือใหม่ <laughs> สำหรับผู้ใดประสบปัญหาหยังก็ทักคอมเมนต์มาถามนะครับพี่น้อง หรือสิปลูกพร้อมกันกับหนุ่มอุบลนี่ก็ทักคอมเมนต์มาถามครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกดีครับพี่น้อง ตกเช้าเมื่อกี้ครับ ผมก็เลยเข้ามาถอนออกครับ มันหลายโพด มันหนาโพดเนาะ ซุมนี่ก็ ซุมถอนแล้วครับ ซุมถอนแล้วมันก็สิบางครับพี่น้อง อันถอนแล้วมันก็สิบาง เหลือสามต้น สามต้น พอขึ้นมามันก็สิพอดีครับ อันนี้มันหนาโพดครับพี่น้อง นี่แนมบ่เห็นฮอดขี้ดิน <laughs> ถอนออกเนาะนี่ ถอนถิ่มครับพี่น้อง ปกติต้องถอนแต่น้อยครับพี่น้อง ถอนแต่มันได้สามสี่ใบ เราสามารถถอนไปซ่อมได้ครับพี่น้อง ถอนไปซ่อมหลุมใดมันบ่ขึ้น ก็มันได้ 7 มื้อคือซ้ำนะครับพี่น้อง ซ้ำเต้าปูน ถอนไปซ่อมได้ครับพี่น้อง มันสิติดเร็วอะ อันนี้มันบ่ติดครับพี่น้อง ถอนไปซ่อมมันก็บ่ติด ฮากมันแก่แล้วเนาะ ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ให้ปุ๋ยก็สูตรเสมอครับ หรือ 25-77 ก็ได้ครับ สูตรเริ่มต้น ปล่อยมากับสายน้ำหยดนะครับพี่น้องเนาะ ปล่อยมากับสายน้ำหยดคือเก่าเฮา 3-4 มื้อใส่เทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ของผมมันนี่ก็ใส่ 3 กิโล 4 กิโลต่อเทื่อครับพี่น้อง 3-4 มื้อ อีกจัก 4-5 มื้อเบิ่งใหม่ก็ซุมหนึ่ง ซุมรุ่นหลังก็สิเห็นเขียวแล้วครับบาดนี้เนาะ อันนี้รุ่นก่อนครับ แปดแถวครับรุ่นนี้ แปดแถว หนึ่ง สอง สี่ หก แปด ครับ แปดแถวรุ่นนี้ แปดแถวครับพี่น้อง 16 มื้อเนาะ อีกประมาณ 4-5 มื้อก็คือสิแตกหนวดนะครับพี่น้อง บางอันก็เริ่มแตกหนวดครับ เริ่มแตกหนวดก็มีครับพี่น้อง มันเร็วครับ บักถั่วพันธุ์นี่เร็ว เดือนหนึ่งกับ 15 มื้อครับ ได้เก็บครับพี่น้อง เดือนหนึ่ง 15 มื้อ เต็มที่ก็เดือน 20 มื้อครับ ได้เก็บ ได้เก็บขายเลยครับพี่น้อง 15 16 มื้อมันก็สิเริ่มแทงหนวดแล้วครับพี่น้อง แทงงวงช้างเนาะ เขาเอิ้นงวงช้างเนาะ นี่ครับพี่น้อง นั่นแหละ ทางดินก็สูตรเสมอบวก สูตรเสมอกับ หรือ 25-77 ก็ได้ครับพี่น้อง 21-77 ก็ได้ ใส่ตัวหนาหลาย เฮาเอาใบมันก่อนเนาะ อันแรกๆ บำรุงใบให้มันได้ก่อนเนาะ ทางใบก็ <coughs> ป้องกันเชื้อราครับพี่น้อง ป้องกันเพลี้ยไฟเพลี้ยดำครับ ช่วงนี้เพลี้ยไฟระบาดครับ คันเอาบ่อยู่นี่ก็เบิดสิทธิ์เลยครับพี่น้อง คือจบเลยครับ เอาไวรัสให้อยู่ครับ ไวรัสนำ เพราะว่าฝนตกบ่อยครับช่วงนี้ ฝนหัวปีครับ มันเป็นฝนบ่ดีครับ ฝนเอาเชื้อโรคมาครับพี่น้องเนาะ เราต้องฉีดป้องกันไว้บ่อยๆ ครับพี่น้อง อย่าไปปล่อยปละละเลยครับพี่น้อง มันก็สิได้งามๆ เนี่ยไป เฮาเข้ามายามมื้อแลงมันก็เห็นมันก็มีแฮงนะครับพี่น้อง เห็นต้นถั่วมันงาม เฮาก็ โอ้ มีกำลังใจเฮ็ดต่อนะครับพี่น้อง นะครับ สูตรเริ่มต้นทางใบก็ใส่ปุ๋ยเย็นครับ ปุ๋ยเย็น ปุ๋ยเย็น ปุ๋ยเกล็ด หรือปุ๋ยน้ำก็ได้ครับพี่น้อง ปุ๋ยน้ำก็สูตรที่มันเริ่มต้นครับพี่น้อง ฮอร์โมนครับ ฮอร์โมน ฮอร์โมนอิหยังก็ได้ครับ ที่มันเขียนว่าฮอร์โมน ดีเบิดครับพี่น้อง ดีเบิด หรือไผสิใส่นมก็ได้ครับพี่น้อง นมกับไข่ก็ได้ครับพี่น้อง นมกับไข่หมักไว้จัก 2-3 มื้อเอามาฉีดครับพี่น้อง ฉีด มันก็ซอยการเจริญเติบโตนะครับ เด็กน้อยเนาะ มันก็ต้องกินนมนำ เด็กน้อย <laughs> จั่งใดก็เบิ่งแยงเอาครับพี่น้อง ดูแลน้อยๆ ได้ จะได้ก็ผ่านครับพี่น้อง เอาเชื้อรา เอาเพลี้ยไฟให้อยู่ นี่ก็ผ่านเนาะ ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดครับพี่น้อง บ่ค่อยลงคลิปเนาะ ก็ถือโอกาสดีครับมื้อนี้ สางป่าบักถั่วแล้วครับพี่น้อง ป่าเก่าเฮา เฮาก็นำมันหลุมเก่าหลักก็ค้านตอกเนาะ น้ำมันล้นแล้ว เฮ็ดง่ายๆ <laughs> ตอนปลูกบ่ได้ถ่ายเลยเบิ่งครับพี่น้อง ตอนปลูกผมก็เก็บเอาหมากแห้งมันในเครือเก่าลงมาปลูก <laughs> ยองๆๆ แล้วก็เอาเทใส่น้ำครับ ตักซุมขี้เหงื่อออกกับซุมเม็ดลีบเม็ดหยังมัน <laughs> บ่กล้าลงคลิปให้เบิ่งว่าสิว่า โอ้ เฮ็ดง่ายโพด สิว่าอีกนะ <laughs> มันเฮ็ดไปทั่วทีทั่วแดนนี่ครับพี่น้อง ทดลองไปเรื่อย เฮ็ดไปมั่วๆ ไปซั่นล่ะเนาะ จั่งมาลุ้นไปนำกัน สิได้เก็บบ่ <laughs> มันสิได้เก็บบ่ พี่น้องเบิ่งเอา มันเป็นตาได้เก็บนำเขาบ่ มีแต่ใหญ่แต่งามอยู่เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นำครับพี่น้อง สำหรับมือใหม่ของเฮาครับพี่น้อง มือใหม่เฮา ถามมาเลยครับ ผมตอบให้เบิดครับ บ่คิดค่าใช้จ่ายครับพี่น้อง คอมเมนต์มาถามเลยครับพี่น้อง จั่งใดก็กดไลค์กดติดตามให้นำ เป็นกำลังใจให้กับช่องหนุ่มอุบลเกษตรพัดถิ่นครับพี่น้อง เนาะ อันนี้ก็ป่าแตงเฮาครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นป่าบักแตงนะครับพี่น้อง ก็สิลงคลิปไปให้เบิ่งครับพี่น้อง ป่าบักแตงเฮาก็เก็บไปแล้ว 5-6 มื้อครับพี่น้อง ก็ได้มื้อละ 100 กว่าโลครับ บ่หลาย 120 150 ครับพี่น้อง ประมาณนี้ มันบ่ค่อยเต็มร้อยครับพี่น้อง บักแตงมันก็บ่ค่อยเต็มร้อยปานใดเนาะ นี่นะครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าเก็บบักแตงครับ ยามมื้อแลงก็มาดูแลบักถั่วครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดใกล้ๆ กันครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูก เว้าฟังบ่ฮู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยหม่องนี้ครับพี่น้อง ก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ